อย่าว่ามันเป่าเด้อ
เนี่ยมันน้ำมันเห็นว่าน้ำ
เป่าบ่ไหลเป่าบ่ไหลจักผิดเบิดบางอย่างถือขาดตัวขาดน่ะ
เออ เออน้ำน้ำน้ำมันว่า น้ำมันเดียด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 ออกอยู่เด้อนั่น
บ่
เออ
เบิ่งเบิ่งเห็นเบิ่งกระจวงมันเบิ่งกระจวงมัน เบิ่งกระจวงมันปวดเว้ย
เอาไปเรียนหน้า
เฮ้ยของแท้ ของแท้ มันคือบ่เป่าบ่กัด
เนี่ย
น้ำมันถือบ่
บ่น้ำมันออกมาแล้วเขาเห็นน้ำมันอยู่
บ่
เออน้ำมันออกไว้น้อยดอก พวกนี้
โอ้ยกระจวง เรียบร้อยเลยตอดนี่
เออเรียบร้อย
เห็นบ่
ไปโรงพยาบาลท่านบ่ เอาไปหยอกไปยังงุ่น
เฮ้ยอันตรายแฮง บ่ปิดฝาใบมีดรถไถเว้ย มันว่าเป่าฟู่ๆวะ เฮ้ย